รับชมวิดีโอใหม่ๆ พร้อมฟินจิกหมอนไปกับ Wowdara ได้แล้วค่ะ
กับ ต่อต่อผมผมยังเชื่อว่า
생각, 음, 제 생각에 아마 어, 고양이,
โฮยังงี้
어, 고양이.
ตอนนั้นเนี่ยละครเรื่องแจ๋วใจร้ายคุณชายเทวดาเล่นเป็นน้องพี่เป้
네, 맞아요.
อ่าแล้วก็
네, 태 국으로는 고양이처럼.
พี่อ้ำเป็นนางเอก
ใช่
แต่ในเรื่องอ้าวใช่ครับถูกแล้วไม่ได้อ่ามาใจก็คือต้องบอกก่อนว่าในเรื่องนั้นน่ะมอเตอร์ไซค์เป็นของผมดีใจมากคันแดง
아, 맞아 요, 맞아 요. 진 짜로?
จริง
진 짜로요?
จริง ย่า มอเตอร์ไซค์คันนั้นเป็นของผมเพราะว่าผมเล่นเรียนอยู่ จะกลับบ้านแล้วผมเป็นคนเสียบกุญแจรถที่ที่ที่รถอยู่แล้ว
무슨 모터사이클?
ย่าคันสีแดงบิ๊กไบค์แดงดำครึ่งนั้นน่ะที่พี่เป้ขับของผมเองก็คือผมแม่งลงจากโรงเรียนห้องเรียนมาถึงหมวกกันน็อกแล้วก็อ้าว รถกูไปละพี่เป้เอาไปเข้าฉากเออแต่ว่าดีใจมากตอนนั้นมอเตอร์ไซค์
지금 아직 있어?
ใช่เออที่ที่แกขับนั่นแหละพี่เป้อะ แล้วคือ ล้มแปะด้วยเออแต่ไม่เป็นไรพี่เป้น่ารักมากได้เจอพี่อ่าเคนเจนะเคนเจนะและได้เจอพี่เป้บ้างไหม
괜 찮아? 괜 찮아? 어야, 못 봤어요.
อ่าแต่ว่า
너 무 바, 바 빠서.
ไม่ อ่าไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าพี่ซันยังเจออยู่บ้าง
가끔,
อ่ะ
가끔씩.
ไม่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 ค่อยโจกึมเจอโจกึมโจกึม
조금 만, 조금 만. 가끔씩.
อ่ะไอเติร์กอ่ะ
오, 잘 안 봤어.
อ่ะแต่ว่าคือถึงไม่ได้เจอแต่มี message คุยกันบ้าง
어, 자주 해.
อ่ะก็คือยังคุย message กันอยู่เป็นประจำแต่ว่าคือไม่ได้เจอกันเหมือนแต่ก่อนเพราะว่าแต่ก่อนต้องบอกว่าแก๊งเขาน่ะไม่ว่าเป็นไอ้เติร์ก พี่ซันหรือเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยชอบไปเดินเอสพนาดกัน
어, 맞아.
กูรู้ <laughs> เออผมรู้หมดอะพวกพี่ไปเดินเอสพนาดกันผมเห็นพวกพี่บ่อยยุคนั้นเดินเอสพนาดกันแทบทุกวัน
에스파나드 라차 다?
รัชดาใช่เอสพนาดตรงรัชดานั่นแหละแต่ว่าพอผ่านไปก็ต่างคนต่างโตทำงานแล้วก็คือพี่สุกัสไปอยู่ที่เกาหลีด้วยตอนนั้น
어, 음, 네, 네, 맞아요.
อ้าวเปิดเพลงเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง dance เต้นภาษาเกาหลีเลยนะพี่
춤,
ชุ่มอ่าชุ่มชุ่ม
춤 추 고,
ชุ่มชุ่มนี่ก็ใช้กับกับเต้นรำก็ได้เหมือนกัน
음, 용 가 다.
อ่า อ่าได้เอองงแล้วแต่ไปได้อยู่ขายได้อยู่ กามินกูแต่งหน้าเสร็จยังเนี่ย เออ ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องตามป่านนี้ร้อนจนผมกรอบหมดแล้ว เอามาวันนี้เรามาขอขอน้องๆเข้ามาหน่อย ผมชอบมาก TikTok เราเป็นเฟรมตั้งเราจะยืนยังไงให้ได้ยี่สิบกว่าคนมาพร้อม อ่ะอ่ะ เอาไอหมีไอหมีอยู่ด้วยแต่มองไม่เห็นไม่เป็นไรอ่ะน้องๆพี่สุกัสจัดการให้หน่อยแบบเข้าเลยมา มาเดี๋ยวเราติดไมค์กันใครเอาไอหมีมึงทำอะไรกู อ่า อ่าใครพูดพวกพี่น่าจะรู้จักน้องๆรู้จักกันอยู่แล้วใครพูดเยอะสุด แก๊งเรา
คุณเจอทุกคน
อันนี้
พี่สู้เลยครับ
ฮะ
พี่สู้เลยครับ
งงภาษาหมดแล้วปั๊มนะ อ้าวมีใครพูดภาษาอะไรได้นอกจากภาษา อังกฤษกับโคเรียไหม
อันนี้บราซิล
บราซิล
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 สวโคโม
เฮ้ยโคโม
สบาคาเด
สมาคาเดติดไม่เลย อ่ะต่อมีใครได้ภาษาอะไรอีก
อันนี้อ่าสเปน
เจ๊พัน
สเปน
Demoro soro has sama.
จริงปะวะแป๊บหนึ่ง มันมันเหมือนจะใช่อยู่
Rosa, Rosa.
아노
อ๋อ
데모 아, 아 코로나
Ar Barcelona, Barcelona bro.
아니 아니.
Yeah, but
เจแปนเหรอ
음.
no Japan, Spain.
อ๋อสเปนโอ้โหพี่กัด
Spain.
มาสเปนบราซิลมาเราเจอสเปนละต่อไปเกาหลีอ่ะ
음.
อ่ะ วางไม้ไว้ ผมเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องไม่ต้องติดมีใครอีกอ่ะ อ่ะคุยกันคนละภาษาเจ้าของเลยเราพูดภาษาอะไรได้บ้าง
아, 아, 인도.
โอ้อย่าไม่จริงนะพี่กัดโยนแบบนี้ อินโดนีเซีย เอาเป็นว่าใครพูดเก่งอีกคนติดหน่อย ผมพูดเสียงดังอยู่แล้ว
에,
เออได้
บอกได้ภาษาลาวได้ครับ
อะไรนะครับ
ลาวลาวได้
บอกได้ลาวได้ครับ
ได้อ้าวโอเคครบครบมาต่อไปนี้ใครภาษาหลักก็ภาษานั้นเลย
โอเค
เฮ้บราซิล
กระบองโล
อ่ะ ขับรถมาใช่ไหม
ซูเปอร์เคร
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วกันไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ขับรถมา
อืม
สปาเกรกูมากันเต็นตับโอปะเรงนั้นนี่เสมงตา
อ่ะแล้ว อ่ะ
Hola.
Hola hola
Marataกู
Hola อ่ะ
음, 운전은 걔 자기소개해.
ไปแล้ว ให้พี่สกัดคุมเพราะว่าคือต้องบอกว่าพี่สกัดเนี่ยเป็นพิธีกรหลักเหมือนกัน
음.
วันนี้เรามาในนามของอะไรพี่
Seven day.
ครบทุกคนยกเว้น กามิน อ่ะคุยมาก่อนผมไปตามก่อน
아.